6. สุราปานวรรค หมวดว่าด้วยการดื่มสุรา 1. สุราปานสิกขาบท ว่าด้วยการดื่มสุราและเมรัย เรื่องพระสาคตะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จจาริกอยู่ในแคว้นเจตี เสด็จไปทางหมู่บ้านภัททวดี พวกคนเลี้ยงโค พวกคนเลี้ยงปศุสัตว์ พวกชาวนา พวกคนเดินทาง ได้เห็นพระผู้มีพระภาคทรงดำเนินมาแต่ไกล ครั้นเห็นแล้วจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ พระองค์อย่าเสด็จไปที่ท่าอัมพติถะเลย นาคมีฤทธิ์ มีพิษที่เขี้ยว มีพิษกล้า อาศัยอยู่ที่อาสมของชฎิล ที่ท่าอัมพติถะ นาคนั้นอย่าทำร้ายพระผู้มีพระภาคเลย พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพวกเขากราบทูลเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงนิ่ง แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พวกคนเลี้ยงโค พวกคนเลี้ยงปศุสัตว์ พวกชาวนา พวกคนเดินทาง ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ พระองค์อย่าเสด็จไปที่ท่าอัมพติถะเลย นาคมีฤทธิ์ มีพิษที่เขี้ยว อาศัยอยู่ที่อาสมของชฎิล ที่ท่าอัมพติถะ นาคนั้นอย่าทำร้ายพระผู้มีพระภาคเลย แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงนิ่ง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปโดยลำดับ จนถึงหมู่บ้านภัททวดี ประทับอยู่ณหมู่บ้านภัททวดีนั้น ครั้งนั้น ท่านพระสาคตะเดินเข้าไปที่ท่าอัมพติถะจนถึงอาสมของชฎิล ครั้นถึงแล้วได้เข้าไปในโรงบูชาไฟ ปูเครื่องลาดหญ้าแล้วจึงนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า พอนาคนั้นเห็นท่านพระสาคตะเข้ามาแล้วก็เป็นทุกข์เสียใจ จึงทำให้ควันตลบขึ้น แม้ท่านพระสาคตะก็ทำให้ควันตลบขึ้นบ้าง นาคนั้นทนการลบหลู่ไม่ได้จึงพ่นไฟสู้ แม้ท่านพระสาคตะก็เข้าเตโชกสิณพ่นไฟสู้บ้าง ทีนั้นท่านพระสาคตะครั้นปราบเดชของนาคนั้นได้แล้ว จึงเดินไปทางหมู่บ้านภัททวดี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณหมู่บ้านภัททวดีตามพระอัธยาศัยแล้ว จึงเสด็จจาริกไปทางกรุงโกสัมพี พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวกรุงโกสัมพีทราบข่าวว่า พระสาคตะต่อสู้กับนาคที่ท่าอัมพติถะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงโกสัมพี ทีนั้นพวกอุบาสกและอุบาสิกาชาวกรุงโกสัมพี พากันรับเสด็จพระผู้มีพระภาคแล้วเข้าไปหาท่านพระสาคตะ ไหว้แล้วยืนอยู่ณที่สมควร พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวกรุงโกสัมพีผู้ยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระสาคตะดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญสิ่งที่หาได้ยากและเป็นที่ชอบใจของพระคุณเจ้ามีอะไรบ้าง พวกข้าพเจ้าจะจัดเตรียมอะไร เมื่ออุบาสกอุบาสิกากล่าวอย่างนี้ พวกภิกษุชาวภัคคีได้กล่าวกับพวกอุบาสกอุบาสิกาชาวกรุงโกสัมพีดังนี้ว่า มีอยู่ท่านทั้งหลายหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะหายากเป็นที่ชอบใจของภิกษุทั้งหลาย พวกท่านจงจัดเตรียมหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะนั้นไว้ ครั้งนั้นพวกอุบาสกอุบาสิกาชาวกรุงโกสัมพีจัดเตรียมหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะไว้ทุกครัวเรือน พอเห็นท่านพระสาคตะเดินบิณฑบาตจึงได้กล่าวกับท่านพระสาคตะดังนี้ว่า พระคุณเจ้าขอนิมนต์พระคุณเจ้าสาคตะดื่มหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะเถิดพระคุณเจ้า ขอนิมนต์พระคุณเจ้าสาคตะดื่มหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะเถิด ครั้นท่านพระสาคตะดื่มหัวเชื้อสุราชื่อกาโปติกะทุกๆครัวเรือนแล้วออกจากเมืองได้ล้มกลิ้งที่ประตูเมือง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกมาพร้อมภิกษุหลายรูปได้ทอดพระเนตรเห็นท่านพระสาคตะนอนกลิ้งอยู่ที่ประตูเมือง ครั้นเห็นแล้วจึงรับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงพาสาคตะไป ภิกษุทั้งหลายรับสนองพระพุทธดำรัสแล้วช่วยกันนำท่านพระสาคตะไปที่อาราม ให้นอนหันศีรษะไปทางพระผู้มีพระภาค แต่ท่านพระสาคตะพลิกกลับนอนหันเท้าไปทางพระผู้มีพระภาค ทีนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายก็ก่อนนี้สาคตะเคยมีความเคารพยำเกรงตถาคตไม่ใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้สาคตะยังมีความเคารพยำเกรงตถาคตอยู่อีกหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายสาคตะต่อสู้กับนาคที่ท่าอัมพติถะมิใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้สาคตะพอจะต่อสู้แม้กับงูน้ำได้ละหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าสู้ไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าน้ำที่ดื่มเข้าไปแล้วทำให้ความจำได้หมายรู้วิปริตไปนั้นควรจะดื่มหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่ควรดื่มเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำของสาคตะนั้นไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนสาคตะจึงดื่มน้ำเมาเหล้า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะดื่มสุราและเมรัย เรื่องพระสาคตะจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าสุราได้แก่สุราที่ทำจากแป้งสุราที่ทำจากขนมสุราที่ทำจากข้าวสุก สุราหมักแป้งเชื้อเหล้า สุราที่ผสมเครื่องปรุงหลายชนิด ที่ชื่อว่าเมรัยได้แก่น้ำหมักดองดอกไม้น้ำหมักดองผลไม้ น้ำหมักดองน้ำผึ้ง น้ำหมักดองน้ำอ้อยงบ น้ำหมักดองที่ผสมเครื่องปรุงหลายชนิด คำว่าดื่มคือภิกษุดื่มโดยที่สุดแม้ดื่มด้วยปลายหญ้าคาแตะ ต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี น้ำเมาภิกษุสำคัญว่าเป็นน้ำเมาดื่มต้องอาบัติปาจิตตี น้ำเมาภิกษุไม่แน่ใจดื่มต้องอาบัติปาจิตตี น้ำเมาภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่น้ำเมาดื่มต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ ไม่ใช่น้ำเมาภิกษุสำคัญว่าเป็นน้ำเมาต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่น้ำเมาภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่น้ำเมาภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่น้ำเมาไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุดื่มยาดองที่มีสีกลิ่นรสเหมือนน้ำเมาแต่ไม่ใช่น้ำเมา 2. ภิกษุดื่มน้ำเมาเจือในแกง 3. ภิกษุดื่มน้ำเมาเจือในเนื้อ 4. ภิกษุดื่มน้ำเมาเจือในน้ำมัน 5. ภิกษุดื่มน้ำเมาเจือน้ำอ้อยดองมะขามป้อม 6. ภิกษุดื่มยาดองอริ tะซึ่งไม่ใช่น้ำเมา 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ สุราปานะสิกขาบทที่1จบ 6. สุราปานวรรค 2. อังคุลิปะโตทกะสิกขาบท ว่าด้วยการใช้นิ้วมือจี้กันและกัน เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีใช้นิ้วมือจี้ภิกษุรูปหนึ่งในกลุ่มภิกษุสัตระสวัคคีให้หัวเราะ ภิกษุนั้นหัวเราะจนเหนื่อย หายใจไม่ทันถึงแก่มรณภาพ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงใช้นิ้วมือจี้ภิกษุให้หัวเราะเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามผู้ภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอใช้นิ้วมือจี้ภิกษุให้หัวเราะจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงใช้นิ้วมือจี้ภิกษุให้หัวเราะเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะใช้นิ้วมือจี้ เรื่องพระฉัพพัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าใช้นิ้วมือจี้คือภิกษุจี้ด้วยนิ้วมือ อุปสัมบันประสงค์จะให้อุปสัมบันหัวเราะใช้กายจับต้องกายต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันใช้นิ้วมือจี้ให้หัวเราะต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจใช้นิ้วมือจี้ให้หัวเราะต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันใช้นิ้วมือจี้ให้หัวเราะต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ ภิกษุใช้กายจับต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของเนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้กายจับต้องกายอนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้กายจับต้องของเนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่ประสงค์จะให้หัวเราะจับต้องกายเมื่อมีเหตุจำเป็น 2. ภิกษุวิกลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ อังคุลิปโตทกะสิกขาบทที่2จบ 6. สุราปานวรรค 3. หัสธรรมสิกขาบท ว่าด้วยการเล่นน้ำ เรื่องพระสัตตระสวัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถเปนิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุสัตตระสวัคคีเล่นน้ำในแม่น้ำอจิรวดี เวลานั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลประทับอยู่ที่ปราสาทชั้นบนกับพระนางมัลลิกาเทวี พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นพวกภิกษุสัตตระสวัคคีเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำอจิรวดี ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงรับสั่งกับพระนางมัลลิกาเทวีดังนี้ว่า น้องมัลลิกานั่นพระอรหันต์เหล่านั้นกำลังเล่นน้ำ พระนางกราบทูลว่าพระผู้มีพระภาคคงจะยังไม่ได้ทรงบัญญัติสิกขาบท หรือภิกษุเหล่านั้นยังไม่รอบรู้พระบัญญัติเป็นแน่พระพุทธเจ้าข้า ทีนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทรงมีพระดำริดังนี้ว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอที่ทำให้เราไม่ต้องกราบทูลพระผู้มีพระภาค และพระผู้มีพระภาคจะทรงทราบได้ว่า ภิกษุเหล่านี้เล่นน้ำกัน ครั้นแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงรับสั่งให้นิมนต์พวกภิกษุสัตตรสวัคคีมา และพระราชทานน้ำอ้อยงบเป็นอันมากแก่ภิกษุเหล่านั้นด้วยรับสั่งว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญขอพระคุณเจ้าทั้งหลายโปรดถวายน้ำอ้อยงบนี้แด่พระผู้มีพระภาค พวกภิกษุสัตตรสวัคคีนำน้ำอ้อยงบนั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลดังนี้ว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลถวายน้ำอ้อยงบนี้แด่พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพระราชาพบพวกเธอที่ไหน พวกภิกษุสัตตรสวัคคีกราบทูลว่า พระราชาพบพวกข้าพระพุทธเจ้ากำลังเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำอจิรวดีพระพุทธเจ้าข้า ทรงตำหนิแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงเล่นน้ำเล่า โมฆบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะเล่นน้ำ เรื่องพระสัตตรสวัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าเล่นน้ำคือภิกษุประสงค์จะเล่นน้ำจึงดำลงผุดขึ้นหรือลอยในน้ำลึกพอท่วมข้อเท้าต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี เล่นน้ำภิกษุสำคัญว่าเล่นต้องอาบัติปาจิตตี เล่นน้ำภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติปาจิตตี เล่นน้ำภิกษุสำคัญว่าไม่ได้เล่นต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ ภิกษุเล่นน้ำตื้นใต้ข้อเท้าต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุนั่งเรือเล่นในน้ำต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุใช้มือใช้เท้าใช้ไม้หรือใช้กระเบื้องตีน้ำต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเล่นน้ำน้ำสาวข้าวน้ำนมเปรียงน้ำย้อมน้ำปัสสาวะหรือน้ำโคลนที่ขังในภาชนะต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้เล่นน้ำภิกษุสำคัญว่าเล่นต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้เล่นน้ำภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้เล่นน้ำภิกษุสำคัญว่าไม่ได้เล่นไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่ประสงค์จะเล่นน้ำ 2. ภิกษุลงน้ำแล้วดำลงผุดขึ้นหรือลอยในน้ำเมื่อมีเหตุจำเป็น 3. ภิกษุจะข้ามฟากจึงดำลงผุดขึ้นหรือลอยในน้ำ 4. ภิกษุผู้ว่ายน้ำในคราวมีเหตุขัดข้อง 5. ภิกษุวิกลจริต 6. ภิกษุต้นบัญญัติ หัสธรรมสิกขาบทที่3จบ 6. สุราปานวรรค 4. อนาทริยสิกขาบท ว่าด้วยความไม่เอื้อเฟื้อต่อคำตักเตือน เรื่องพระชนะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณโคสิตาราม เขครุงโกสัมพี ครั้งนั้นท่านพระชนะประพฤติไม่สมควร ภิกษุทั้งหลายกล่าวตักเตือนอย่างนี้ว่า ท่านชนะ ท่านอย่ากระทำอย่างนั้น การกระทำเช่นนี้ไม่สมควร ท่านไม่เอื้อเฟื้อยังขืนทำเหมือนเดิม บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระชนะจึงไม่เอื้อเฟื้อเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระชนะโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระชนะว่า ชนะ ทราบว่าเธอไม่เอื้อเฟื้อจริงหรือ ท่านพระชนะทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษ ไฉนเธอจึงไม่เอื้อเฟื้อเล่า โมฆะบุรุษ การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะไม่เอื้อเฟื้อ เรื่องพระชนะจบ สิกขาบทวิภังค์ ที่ชื่อว่าความไม่เอื้อเฟื้อได้แก่ ความไม่เอื้อเฟื้อสองอย่าง คือ 1. ความไม่เอื้อเฟื้อต่อบุคคล 2. ความไม่เอื้อเฟื้อต่อธรรม ที่ชื่อว่าความไม่เอื้อเฟื้อต่อบุคคลได้แก่ ภิกษุถูกอุปสัมบันตักเตือนด้วยพระบัญญัติ ไม่เอื้อเฟื้อด้วยกล่าวว่า ผู้นี้ถูกสงลงอุกเขปนิยกรรม ถูกสงดูหมิ่นหรือถูกสงตำหนิ คำพูดของผู้นี้ไม่น่าทำตาม ต้องอาบัติปาจิตตี ที่ชื่อว่าความไม่เอื้อเฟื้อต่อธรรมได้แก่ ภิกษุถูกอุปสัมบันตักเตือนด้วยพระบัญญัติไม่เอื้อเฟื้อด้วยกล่าวว่า จะทำอย่างไรทำข้อนี้พึงเสื่อมพึงสูญหรือพึงอันตรธานไป หรือว่าเธอไม่ประสงค์จะศึกษาพระบัญญัตินั้นจึงไม่เอื้อเฟื้อ ต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันไม่เอื้อเฟื้อต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจไม่เอื้อเฟื้อต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันไม่เอื้อเฟื้อต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ ภิกษุอันอุปสัมบันตักเตือนด้วยเรื่องที่ไม่ใช่พระบัญญัติไม่เอื้อเฟื้อด้วยกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่เป็นไปเพื่อความขัดเกลาไม่เป็นไปเพื่อความกำจัด ไม่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใส ไม่เป็นไปเพื่อความไม่ก่อไม่เป็นไปเพื่อความปรารภความเพียรต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุอันอนุปสัมบันตักเตือนด้วยพระบัญญัติหรือไม่ใช่พระบัญญัติไม่เอื้อเฟื้อด้วยกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่เป็นไปเพื่อความขัดเกลาไม่เป็นไปเพื่อความกำจัด ไม่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใส ไม่เป็นไปเพื่อความไม่ก่อไม่เป็นไปเพื่อปรารภความเพียร ต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือหนึ่งภิกษุผู้กล่าวว่า อาจารย์ของพวกเราเรียนกันมาสอบถามกันมาอย่างนี้ 2. ภิกษุวิคลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ อนาถริยสิกขาบทที่4จบ 6. สุราปานวรรค 5. พิงสาปนสิกขาบท ว่าด้วยการทำให้ตกใจ เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีทำให้พวกภิกษุสัตตรสวัคคีตกใจ พวกภิกษุเหล่านั้นถูกทำให้ตกใจจึงร้องไห้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายพวกท่านร้องไห้ทำไม พวกภิกษุสัตตรสวัคคีตอบว่า พวกภิกษุฉัพพัคคีทำให้พวกผมตกใจขอรับ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงทำให้ภิกษุตกใจเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามผู้ภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอทำให้ภิกษุตกใจจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงทำให้ภิกษุตกใจเล่า โมฆบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ภิกษุใดทำให้ภิกษุตกใจต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องพระฉัพพัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าภิกษุได้แก่ภิกษุอื่น คำว่าทำให้ตกใจความว่า อุปสัมบันต้องการจะทำให้อุปสัมบันตกใจ นำรูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้ ภิกษุผู้ถูกทำให้ตกใจนั้นจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันต้องการจะทำให้อุปสัมบันตกใจ บอกทางกันดารเพราะมีโจร กันดารเพราะมีสัตว์ร้ายหรือกันดารเพราะมีปีศาจ ภิกษุผู้ถูกทำให้ตกใจจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี ติกะปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันทำให้ตกใจต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจทำให้ตกใจต้องอาบัติปาจิตตี อุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันทำให้ตกใจต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ อุปสัมบันต้องการจะทำให้อนุปสัมบันตกใจจึงนำรูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้ อนุปสัมบันผู้ถูกทำให้ตกใจนั้นจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามต้องอาบัติทุกกฎ อุปสัมบันต้องการจะทำให้อนุปสัมบันตกใจ บอกทางกันดารเพราะมีโจร กันดารเพราะมีสัตว์ร้ายหรือกันดารเพราะมีปีศาจ อนุปสัมบันผู้ถูกทำให้ตกใจนั้นจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ อนุปสัมบันภิกษุสำคัญว่าเป็นอนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่ต้องการจะทำให้ตกใจ นำรูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้ 2. ภิกษุไม่ต้องการจะทำให้ตกใจบอกทางกันดารเพราะมีโจร กันดารเพราะมีสัตว์ร้ายหรือกันดารเพราะมีปีศาจ 3. ภิกษุวิกลจริต 4. ภิกษุต้นบัญญัติ พิงสาปณสิกขาบทที่5จบ